สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับพามาไหว้พระที่วัดประยูรธรรมารามนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งก็อยู่ทางเข้านะครับก็อยู่ทางถนนพหลโยธินนะครับถัดจากตลาดสี่มุมเมืองมาหน่อยนะครับแล้วก็เลี้ยวรถเข้ามาในซอยนะครับ เรามาไหว้พระกันนะครับผมเข้ามานะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับ ขี่เต่าอยู่นะครับผม ก็มาขอโชคลาภท่านได้นะครับ เข้ามาในวัดนี่เป็นวัดที่ค่อนข้างสะอาดเลยนะครับเจ้าที่วัดนี้ก็ดูแลวัดเป็นอย่างดีนะครับสะอาดสะอ้านมากนะครับ กราบหลวงปู่หลิวนะครับขอพรจากท่านได้นะครับ ซึ่งจะเป็นตรงบริเวณลานวัดนะครับก็จะมีหลังคานะครับเปิดโล่งเข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะครับ รวมถึงด้านข้างนี่ก็จะมี ไอ้ไข่นะครับผมแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับอยู่ด้านข้างนี้นะครับ บริเวณวัดก็สะอาดสะอ้านนะครับ พระพิฆเนศนะครับผม หลวงพ่อองค์พ่อจตุคามรามเทพ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ รวมถึงไอ้ไข่นะครับก็จะมีอยู่ที่วัดด้วย ด้านหน้าพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปใหญ่นะครับ2องค์นะครับ สวยงามมากนะครับ มีหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ของเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยนะครับ เมื่อในอดีตนะครับวางตั้งเรียงรายกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับหลวงปู่แหวน หลวงพ่อสดหลวงปู่ทวด สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ อีกหนึ่งมุมนะครับมุมนี้ก็จะสวยงามมากนะครับจะเห็นเป็นองค์พระพุทธรูปใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งวัดประยูรธรรมารามนะครับจัดสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2518 นะครับ โดยมีนางประยูรพันฟักเป็นผู้ถวายที่ดินทั้งหมดนะครับและดำเนินการจัดสร้างวัด กรมการศาสนาได้ประกาศตั้งเป็นวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2521 โดยมติมหาเถรสมาคม และให้ขนานนามวัดว่าวัดประยูรธรรมาราม แต่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดประยูรรังสิตาราม ตั้งอยู่เลขที่ 90/6 หมู่ 13 ซอยพหลโยธิน 81 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ 32 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อที่ที่กว้างขวางมากนะครับสำหรับวัดนี้ จะเข้ามากราบไหว้พระและก็ทำสังฆทานได้นะครับ ทางวัดก็จะมีพระสงฆ์คอยรับสังฆทานอยู่นะครับผม สภาพของวัดนะครับเป็นที่ราบลุ่ม แวดล้อมด้วยที่นาและที่สวนบ้านเรือนราษฎร การคมนาคมนะครับ ทางเข้าก็คือพหลโยธินซอย 83 นะครับ ทางเข้าอาจจะมีผู้คนนะครับ หรือหอพักเยอะหน่อยนะครับ แต่เข้ามาแล้วข้างในนี้ก็กว้างขวางนะครับ สะอาด ปัจจุบันนะครับ บริเวณโดยรอบเนี่ยทุ่งนาสวนก็ไม่มีแล้วครับ มีแต่บ้านเรือนนะครับ แล้วก็หอพักของประชาชนนะครับ ถัดมาก็จะมีองค์พระใหญ่นะครับ ทั้งสององค์นะครับ สวยงามมากนะครับ องค์พระที่สององค์นี้นะครับ นี่ครับสององค์แล้วก็มีพระประธานพรยืนอยู่นะครับก็สามารถเข้ามากราบไหว้ท่านได้นะครับ วัดแห่งนี้นะครับ เนื้อที่กว้างขวางนะครับ กว้างใหญ่ แม้จะกว้างขวางและกว้างใหญ่มากนะครับ แต่ว่าวัดก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ เจ้าหน้าที่วัดนะครับ แล้วก็พระสงฆ์นะครับ ช่วยกันดูแลวัดไปอย่างดีนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับมุมนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยงามนะครับ ก็จะเห็นองค์พระพุทธรูปนะครับทั้ง3องค์นะครับ สวยงามมากนะครับมุมนี้ ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นพระสังกัจจายน์นะครับ ก็จะด้านหน้าก็จะมีต้นราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ท่านทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2541 สามารถเข้ามาขอพรองค์พระสังกัจจายน์นะครับ เพื่อโชคลาภนะครับ ความเป็นสิริมงคลนะครับ เงินทองเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับผม เป็นพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่ทีเดียวนะครับ พระอุโบสถของวัดนะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมีการทำวัดของพระนะครับ มาฟังท่านสวดมนต์กันได้นะครับ ท่านจะสวดออกไมค์นะครับ บริเวณที่เห็นก็เป็นลานวัดนะครับ เด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นกันนะครับ แล้วก็จะกำลังจะสร้างหอของพระพุทธชินราชนะครับผม เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยู่แถวนี้ก็มาร่วมกันทำบุญได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ